ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวกุ้งก้ามแดงทุกท่านนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 15 พฤษภาคม 2563 ครับ ผมจะมาบอกอัตราส่วนการปล่อยนะครับ อัตราส่วนการปล่อยกุ้งก้ามแดง 2 บ่อที่ผมจะแนะนำก็แล้วกันนะครับ บ่อปูนกับบ่อดินนะครับ ผมอยู่ในบ่อดิน ขั้นตอนการเตรียมบ่อดินเนี่ย ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 มันมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ1ถึง3ผมทำลงไปแล้วนะครับ อยู่ใน YouTube คุณก็ไปดูย้อนหลังได้อยู่ในช่องนี้แหละนะครับ ส่วน 4 5 6 เนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมทำแล้วก็เดี๋ยวอัพวิดีโอให้นะครับ บ่อผมยังไม่มี <laughs> ยังไม่ได้เลี้ยงนะยังไม่ได้เลี้ยงอ่ะเรื่องอัตรานะครับ เอาที่บ่อดินก่อน ถ้าใครเลี้ยงบ่อดินเหมือนผมนะครับ ผมปล่อย 10 ตัวต่อ 1 ตารางเมตร บ่อดินผมปล่อย 10 ตัวต่อ 1 ตารางเมตรนะครับ ส่วนบ่อปูนผมปล่อย 30 ตัวต่อ 1 ตารางเมตรนะครับ ถามว่าทำไมมันแตกต่างกัน บ่อปูนเช่นอย่างเงี้ย บ่อที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมัน 200 ตารางเมตรก็คือ 1 งานนะ 1 งานก็คือ 200 ตารางเมตร ปล่อย 2,000 ตัว มากกว่านั้นนิดหน่อยอาจจะเป็น 2,500 นะครับ ถ้ากุ้งเราเองไม่ต้องซื้อมานะ อาจจะเป็น 2,500 นะครับ ที่ปล่อย 10 ตัว เพราะว่าสุดท้ายแล้วอัตรารอดของมันก็อยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 8 ตัวต่อตารางเมตร นะครับ อันนี้หลังจากที่เรา เลี้ยงหลายรอบแล้วใส่ไปยิ่งใส่เยอะยิ่งขาดทุนเยอะครับ บางคนซื้อมานะครับ บางคนซื้อลูกกุ้งมายิ่งใส่เยอะยิ่งขาดทุนเยอะนะครับ เพราะว่าอัตรารอดมันก็แค่ประมาณ ตารางเมตรละ 6 ถึง 8 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บ่อดินใส่ 10 ส่วนบ่อปูนใส่เยอะหน่อย ใส่เยอะได้แต่ขั้นตอนก็เยอะกว่านะครับ เพราะว่าบ่อปูนเนี่ยเราบริหารจัดการมันได้ เราสามารถ ดูมันได้นะครับ ตัวไหนใหญ่กว่าเราแยกออก 1 เดือนเราถ่ายน้ำบ่อปูนนะครับ บ่อปูน 1 เดือนเราถ่ายน้ำตัวไหนใหญ่กว่าเราแยกออกแยกออกแยกออกนะครับ คัดไซส์เรียกว่าการคัดไซส์ ก็จึงปล่อยได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าต้องมีการบริหารจัดการก็คือเมื่อถ่ายน้ำทุกเดือนก็ต้องคัดไซส์แยกบ่อให้มันใหญ่เอาไปไว้บ่อใหญ่เล็กเอาไปไว้บ่อเล็กแบบนั้นนะครับสำหรับบ่อปูน แต่บ่อดินน่ะมันบริหารจัดการแบบนั้นไม่ได้ ปล่อยแล้วปล่อยเลยนะครับ ก็ เอาตามนี้นะครับ เอาตามนี้สั้นๆเลยนะครับวิดีโอนี้บ่อดินปล่อย 10 ตัวต่อตารางเมตร บ่อปูนปล่อย 30 ตัวต่อตารางเมตร แต่บ่อปูนต้องคอยแยกไซส์เมื่อเราถ่ายน้ำตัวไหนใหญ่เอาไปไว้ใหญ่โอเคตามนี้ ส่วนใครจะขายกุ้งผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อนะ กุ้งก้ามแดงผมรับซื้อ ผมขายและรับซื้อกุ้งก้ามแดงนะครับ พร้อมกับแนะนำกันไปด้วยทำกันไปด้วยนะครับ ผมอยู่ในทุกสถานะ นะครับ ผมเลี้ยงเหมือนคุณนะครับ แล้วก็ผมก็รับซื้อแล้วผมก็ขายนะครับ ข้อมูลการติดต่อก็เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับ เป็น ไลน์เป็น Facebook เป็นเว็บไซต์ ผมลงไว้ให้ข้างล่างคุณเลื่อนลงไปดูนะครับตรงข้อมูลการติดต่อก็จะลงไว้ให้เรียบร้อยโอเคนะ มีคำถามเกี่ยวกับกุ้งก้ามแดงเนี่ยคุณคอมเมนต์ได้หรือทักไปที่ไลน์ก็ได้นะครับถ้าคอมเมนต์เนี่ยบางทีหลายชั่วโมงกว่าจะเห็นนะหลายชั่วโมงกว่าจะเห็นหรือบางทีอาจจะเป็นถึง10ชั่วโมงกว่าที่ผมจะเห็นคอมเมนต์และตอบได้นะครับแต่ว่า ถ้าที่ไลน์ ก็จะเห็นเร็วขึ้น <laughs> แต่ก็ไม่ ก็นานเหมือนกันก็นานเหมือนกันแต่เห็นเร็วขึ้นนะครับก็เห็นเร็วขึ้นนะครับทักไลน์ก็ได้นะครับข้อมูลการติดต่ออยู่ข้างล่างนะหรือใครจะขายกุ้งใครจะซื้อกุ้งติดต่อมาได้นะครับขอให้คุณประสบความสำเร็จกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงโอเคนะบ๊ายบายสวัสดีครับ